มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
การสื่อสารมันมี2อย่างที่สำคัญคือ1คือการฟังถูกไหมครับ2คือการสื่อสารคำพูดออกไป ตามธรรมชาติเนี่ยคนเราเวลาเติบโตขึ้นมาเรา ไม่ได้โตมาเฉยๆเราผ่านประสบการณ์ แต่ทีนี้ธรรมชาติของคนเราเวลาฟังอะไรครับ เช่นเราพูดว่าฟังโดยไม่ตัดสินเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันเป็นไปได้ ค่อนข้างยาก เพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของมนุษย์ คือเราเจออะไรที่เราไม่ชอบนี่เราจะตัดสินไว้ก่อน จริงๆแล้วในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าการตัดสินเนี่ยมันเกิดมาพร้อมเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่แล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราป้องกันระวังภัยครับ แต่ทีนี้ในความสัมพันธ์ของคนสองคน หรือว่าเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันอย่างนี้ครับเราต้องรู้สึกตัวให้เร็ว เวลาที่เราเกิดความตัดสิน
ได้เริ่มฝึกฝนกันไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ ฝึกฝนที่จะฟังมากกว่าพูด ถ้าฝึกฝนมาแล้วเรามาศึกษาศิลปะการสื่อสารกันในตอนต่อไปเลยครับ
ในแง่ของการพัฒนาตนเองครับเราพยายามมองฝ่ายตรงข้ามให้น้อย พยายามคิดว่าปัญหามันอยู่ที่เราอะ ถ้าเราเป็นคนที่คิดว่าปัญหาอยู่ที่เราอะครับโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองมันก็มีสูง
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณวศินจะมาเพิ่มเติมหลักการที่เราจะพัฒนาตัวเองเพื่อมีศิลปะแห่งการสื่อสารเพื่อเพิ่มพูนความรักและความเข้าใจในผู้อื่นครับ คุณวศินก็ย้ำเลยนะครับว่าก่อนอื่นเลยเราต้องแก้ที่ตัวเราเอง เราต้องเป็นคนที่เวลาจะสื่อสารต้องสื่อสารด้วยความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ และเราต้องเพิ่มพูนทักษะในการแปลข้อมูลให้มันเข้าใจง่าย เราอย่าเป็นคุณครูที่เป็นยังไงครับ เวลาทำอะไรสอนแล้วเด็กสอบตกก็โทษเด็กก็ไม่เข้าใจเองเราต้องมาดูซิว่าวิธีการสื่อสารของเราเนี่ยทำให้เด็กเข้าใจได้ง่ายหรือเปล่า นี่คือกลไกสำคัญมากๆที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ครับไปตั้งใจเรียนรู้เพื่อฝึกฝนศิลปะนี้กันต่อไปเลยนะครับ
เราจะเห็นได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่มีความสามารถในการสื่อสารทางภาษานะครับภาษาแรกที่มนุษย์ใช้มันคือภาษา ของความรู้สึก ของกระแส พอเราใช้ภาษาในระดับที่1เนี่ยเป็นระดับกระแสพอเติบโตขึ้นมา เราเริ่มมีชุดความรู้เรื่องภาษา เราเริ่มพัฒนามาสู่การใช้ภาษาชั้นเดียว ชั้นเดียวเช่นหิวข้าวเราจะบอกว่าหิวข้าว อยากไปเที่ยวเราก็จะบอกว่าอยากไปเที่ยว ไม่ชอบ เราก็จะบอกว่าไม่ชอบนี่คือภาษาแบบเด็ก ซึ่งการใช้ภาษาอย่างเงี้ยมันจริงใจ มันอาจจะดูไม่มีมารยาทนะครับแต่ว่า มันจริงใจแล้วไม่ส่งผล เสียหายตามมา แต่เวลาที่เราโตขึ้นเรามีความรู้มากขึ้นภาษามันเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นถ้าเราอยากจะไปเที่ยว สมมติว่าเราอยู่กับสามีของเราหรือภรรยาของเราเราก็อาจจะถามว่าเอ๊ะเธอไม่อยากไปไหนมั่งเหรอ แทนที่เราจะบอกว่าเราอยากไปเที่ยวถูกไหมครับหรือว่าเรารักคนนี้มากแต่เราอาจจะบอกว่าฉันไม่แคร์เธอ อย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นภาษาหลายชั้น ซึ่งภาษาหลายๆชั้นเนี่ยครับมันไม่ดี กับเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ทีนี้ ถ้าเราลดระดับมาเราแยกแยะให้ออกครับเช่นอันนี้คือครอบครัวของเรา เราใช้ภาษา แค่ชั้นเดียวเพราะมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจ ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจคุณอาจจะพูดตรงไปตรงมาไม่ได้คุณอาจจะต้องใช้ภาษาที่มันมากกว่าหนึ่งชั้น ทีนี้ถ้าเราอยู่ในครอบครัวหรือว่าเรามีเพื่อน เราพยายามใช้ภาษาแค่2ระดับแรก ภาษาของความรู้สึก สัมผัสโอบกอด นั่งใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้ภาษาแบบชั้นเดียว อย่างเงี้ยการสื่อสารมันก็จะง่ายขึ้น อันเนี้ยคือโดยองค์รวมของมันแต่ว่าทีนี้ นอกจากการฟังมันก็ยังมีการพูดถูกไหมครับ การพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่า ทักษะการเรียบเรียงพวกนี้มันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าทุกคนไม่สามารถสร้างได้ในทันที ถ้าเราสื่อสารกับคนที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ยถ้าเรามีทักษะการเรียบเรียงคำพูดที่ดี มันทำให้เขาเข้าใจมากกว่าแต่ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ทันที ที่มันไม่ใช่ทักษะมันก็คือ ท่าที ท่าทีเนี่ยไม่ต้องใช้ความรู้ ไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญใช้ความรู้สึกดีกับฝ่ายตรงข้าม ท่าทีที่เราแสดงออกนะครับน้ำเสียงกิริยาท่าทางไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้คำหยาบคายไม่พูดเสียดสีพวกเนี้ยไม่ใช่เรื่องของทักษะ แต่เป็นเรื่องของการที่เรารักเขา อยากจะพูดให้เขาดี ผมว่า ถ้าเรามีการฟังที่ดีก็คือเหมือนกับว่าวางอัตตาตัวตนแล้วก็ มีทักษะที่ดี ในการพูดเบื้องต้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไอ้ส่วนสำคัญจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความรู้ในเชิงเทคนิค แต่มันเป็นเรื่องจิตใจล้วนๆนะครับ แต่ทีนี้เวลาเรา พยายามที่จะเรียนรู้การฟังการพูดเนี่ยครับเราจะไปเรียนรู้ ในเชิงเทคนิค ซึ่ง สุดท้ายแล้วแม้ว่าเราจะพูด เราอาจจะเรียบเรียงคำพูดได้เก่งนะครับแต่มันก็เป็นการที่เราใช้การเรียบเรียงคำพูดเราอ่ะมันเพื่อ เอาชนะเขาอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นศิลปะ การสื่อสารเพื่อต้องการ เอาชนะฝ่ายตรงข้ามครับไม่ได้เป็นศิลปะการสื่อสารที่ทำให้คนน่ะ มารวมกันแต่มันเป็นทำให้เราอยู่เหนือกว่า มันเป็นคนละศิลปะกันนะครับจริงๆแล้วการสื่อสารที่ดีมันคือความเป็นมนุษย์นะครับ ก็คือถ้าเรามีความเป็นมนุษย์มากเราคิดถึงตัวเองน้อย การสื่อสารพวกนี้มันจะดีไปเองอันนี้โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะ แต่ถ้าเป็นในภาคธุรกิจ ภาคการค้าเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องใช้ ความทักษะเฉพาะตัว ในการเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่ แต่ตรงนี้เรากำลังเน้นไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ การ ปฏิสัมพันธ์มันมีอยู่สองส่วนนะครับ เครื่องส่งกับเครื่องรับ ถ้าเครื่องส่งแรงเครื่องรับรับได้น้อยมันก็ยังรับได้ นึกออกไหมครับ ถ้าเครื่องรับรับได้ดีเครื่องส่งส่งไปนิดเดียวก็เขาก็รับได้ มันก็คืออยู่สองอย่างครับคือทักษะที่เขาจะรับรู้เรื่องราวของผู้ฟังด้วยแล้วก็ทักษะของคนที่จะสื่อสารกลับไปด้วยแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราสื่อสารน่ะถ้าอีกฝ่ายไม่เข้าใจเราจะมองว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เข้าใจ แต่จริงๆมันมีสองส่วนนะครับ คนคนเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันเราเข้าใจไม่เท่ากันนะ อันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็คนคนเดียวกันพูดไอ้คนสองคนฟังก็ฟังไม่เข้าใจไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันคือสองส่วน ส่วนที่เราทำอะไรไม่ได้คือส่วนของเขา แต่ส่วนที่เราจัดการได้คือส่วนของเรา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะสื่อสารให้คนรอบๆข้างเข้าใจครับ เราต้องมาพัฒนายกระดับ ศักยภาพในการสื่อสารของเรา ก็อย่างที่บอกว่ามันมี2เรื่องหลักๆครับหนึ่งคือเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเนื้อแท้จริงๆเนี่ย คือความปรารถนาดีกับเขาจริงๆอันที่สองมันเป็นทักษะ ของการพูดการคุยชุดข้อมูลที่เรารู้ที่จะแปลออกมาให้ได้ง่ายๆ สองอันนี้ถ้าเรามีมากเท่าไหร่ครับ ถึงเครื่องรับเขาไม่ดีแต่มันก็จะรับได้มากกว่าการที่เรามีเครื่องส่งที่มันไม่ดี คือปัญหาทุกอย่างมันต้องกลับมาจัดการ ที่ตัวเราอะครับ เราจะเห็นจำนวนมากเลยเช่นถ้าเราเป็นครู สมมุติว่านักเรียนสอบตกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีครูจำนวนหนึ่งที่ประเมินตัวเอง แต่ก็จะมีครูอีกจำนวนหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ฟังอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการพัฒนาตนเองครับเราพยายามมองฝ่ายตรงข้ามให้น้อย พยายามคิดว่าปัญหามันอยู่ที่เราอะ ถ้าเราเป็นคนที่คิดว่าปัญหาอยู่ที่เราอะครับโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองมันก็มีสูง แต่ถ้าเราไปคิดว่าปัญหามันอยู่ที่คนอื่นนี้ครับโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองมันก็มีน้อย ที่จริงทุกอย่างนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนที่ คล้ายๆกับว่า เราต้องการความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้เราก็ up level การสื่อสารตัวเองขึ้นมา up level ในจิตใจของเราขึ้นมาอย่างนี้ครับ
กระแสของโลกเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยให้ค่ากับการพูดมากกว่าการฟัง คุณศิลป์มันเน้นย้ำเลยนะครับว่าภาษาที่มนุษย์สื่อสารจริงๆเนี่ยเราเริ่มต้นจากความรู้สึกการโอบกอดแล้วเราก็เป็นภาษาที่เป็นภาษาแบบชั้นเดียวตรงๆหิวข้าว อยากนอน นั่นคือแค่นั้นเองแต่พอเรามีชีวิตร่วมกันในสังคมเรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนต่อไปเนี่ยเราเริ่มมีภาษาหลายชั้นนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ความรักความเข้าใจเนี่ยมันเริ่มคลอนแคลนเราเริ่มมีภาษาประเภทช่างมันฉันไม่แคร์พูดปากไม่ตรงกับใจ เพราะนั้นคุณวศินจึงบอกแล้วว่าก็ต้องกลับมาฝึกครับอันนี้เรากำลังพูดถึงศิลปะการสื่อสารเพื่อเพิ่มพูนความรักและความเข้าใจนะครับคุณวศินก็ย้ำให้เรากลับมาพัฒนาที่ตัวเราให้เราเป็นผู้ฟังและผู้พูดที่มีแต่ความรักและความปรารถนาดีนั่นเป็นข้อแรกที่คุณประสิทธิ์เน้นย้ำเลย และอย่าลืมครับอันที่สองคือเราต้องฝึกทักษะในการที่จะเอาข้อมูลที่เราจะสื่อสารเนี่ยมาทำให้มันกลมกล่อมและเข้าใจง่ายกับคนที่เขาจะรับฟัง แน่นอนนะครับในครอบครัว ในความใกล้ชิดกันอย่าลืมภาษาสำคัญคือคุณประสิทธิ์บอกให้ใช้แค่2ระดับคือภาษาโอบกอด และภาษาชั้นเดียว อย่าเป็นภาษาหลายๆชั้นกับคนในครอบครัวความรักและสัมพันธภาพเราจะได้งอกงามครับเพราะฉะนั้นก็เช่นเคยนะครับกลับมาเริ่มต้นฝึกฝนที่เราให้ตัวของเราเปิดกว้างที่จะรับฟังผู้อื่นและแน่นอนครับเวลาสื่อสารเวลาที่รับฟังนั้นมีแต่ความรักความปรารถนาดีให้กับคู่ที่เรากำลังสื่อสารและที่สำคัญคือฝึกฝนตัวเองเพื่อยกระดับการใช้ภาษาให้เข้าใจง่ายกับคนที่จะรับสารครับนี่คือศิลปะที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลยทุกท่านล่ะครับเห็นมุมมองที่จะมาพัฒนาตัวเราเองบ้างไหมเอ่ย เป็นกำลังใจให้ครับ ศิลปะแห่งการสื่อสารเพื่อเพิ่มความรักและความเข้าใจยังไม่จบนะครับเหลืออีกหนึ่งตอนที่ท่านได้ติดตามและเรียนรู้ไปพร้อมกันขอบคุณคุณประสิทธิ์อินทวงศ์มากๆเลยครับที่นำเรื่องราวมาแปลความหมายให้เราเข้าใจเรื่องศิลปะการสื่อสารได้อย่างเรียบง่ายและชัดเจนขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติครับกับโลแลนเนเจอร์โค้ดครับขอบคุณที่สุดเลยคือคุณผู้ฟังครับที่เรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้เข้าใจความจริงและมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันและขอบคุณมากมายเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นเอาจริงเอาจังและกับการพัฒนาศิลปะการสื่อสารและคุณจะเห็นเลยนะครับว่าครอบครัวคุณชีวิตคุณจะงดงามขึ้นเมื่อเราอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจด้วยศิลปะการสื่อสารที่งดงามครับแล้วเรามารับชมกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมอำนาจทัศนียกุลขอลาทุกท่านไปก่อนครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
ปะปะระปา ปะปะระปา ปะระระปา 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 ปาดาดาปา ปาดาดาดา ปาดาดาปา ปาดาดาปา คนตัวเบา
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย